สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการไปดูกันหน่อยครับ วันนี้วันที่ 25 เมษายน 2565 นะครับ หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ การสร้าง ระบบพิมพ์ออเดอร์ลูกค้าออนไลน์ด้วยเงินเพียง 600 บาทนะครับ ง่ายมากอุปกรณ์แค่อย่างเดียวทำได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ส่วนแรกที่จะพูดถึงก่อนก็คือในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ วันนี้ผมใช้ปรินเตอร์ยี่ห้อ Gprinter นะครับ เดี๋ยวลิงก์การสั่งสินค้าผมจะแนบไว้ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้เป็นปรินเตอร์ Gprinter นะครับ รุ่น iSH58 นะครับ เป็นปรินเตอร์บลูทูธกระดาษความร้อนเบอร์ 58 ก็คือกระดาษความร้อนที่เราใช้กันเนี่ยเบอร์ก้อนเล็กเนี่ยแหละครับ 58 ตัวนี้ผมสั่งซื้อมาใน Lazada ราคาไม่เกิน 700 บาท ซึ่งถือว่าประหยัดงบมากนะครับ ส่วนที่ 2 คือส่วนของซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ที่ต้องใช้ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็คือตัวนี้ โปรแกรมที่ชื่อ LawBT นะครับ หลักการของมันก็คือเราจะแคปหน้าจอบนโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็แชร์ด้วยโปรแกรม LawBT ไปที่ปรินเตอร์ให้มันปริ้นบิลนะครับ เมื่อได้ปรินเตอร์มาแล้วนะครับ อันดับแรกคือก็เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับปรินเตอร์ แล้วก็ไปที่บลูทูธครับ บลูทูธ แล้วก็รอให้โทรศัพท์สแกนแป๊บหนึ่ง พอเราสแกนเจอเสร็จปั๊บเนี่ย มันจะมีรายการที่ชื่อว่า printer 1F6F ครับ ซึ่งจริงๆ 1F6F เนี่ย ของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะ เพราะมันเป็นคล้ายๆ serial number ของแต่ละเครื่อง ก็อาจจะเป็นโค้ดอื่น แต่ตัวเนี้ยเครื่องเนี้ยมันขึ้น 1F6F ผมก็ connect มันก็ pairing ขึ้นมา ระบบก็จะให้เราใส่ค่า pin code ครับ ซึ่งปกติแล้วมันก็จะเป็น 0000 หรือว่า 1234 เดี๋ยววันนี้ผมจะลอง เลข 0 4 ตัว มันจับคู่ละ มีการ pairing แล้วระหว่างปรินเตอร์กับโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วเราก็ไปที่โปรแกรม LawBT แล้วก็ไปที่การตั้งค่าครับ LawBT เป็นโปรแกรมฟรีด้วยซ้ำนะครับ ในการตั้งค่าง่ายๆครับ ในหัวข้อ Connection Method ก็คือเราเลือก Bluetooth ส่วน Connection Parameter เราก็เลือกปรินเตอร์ตัวที่เราสแกนเจอ แต่จริงๆแล้วถ้าเรามีปรินเตอร์หลายตัวเราอาจจะกดเข้าไปตั้งค่าซ้ำได้ว่ามีตัวไหนบ้าง อย่างเมื่อกี้เนี่ย ผมสแกนเจอ 1F6F ใช่ไหมครับ ผมก็จะตั้งค่าเป็น 1F6F เรากด Test มันขึ้นคำสั่งปริ้น มาแล้ว มันขึ้นว่า it work คือมันทำงานได้ ทีนี้ ถ้าออเดอร์เราเข้า เราจะทำยังไงนะครับ ตามหลักการที่บอกเมื่อกี้ก็คือเราจะใช้การแคปหน้าจอในโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ส่ง ผ่านโปรแกรม RawBT ไปที่ปรินเตอร์ อันนี้ผมยกตัวอย่างโปรแกรมของ LineMan ผมลองสาขานี้ ปกติแล้วออเดอร์ก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เราสมมุติว่าออเดอร์เข้า สมมุติว่าออเดอร์เข้าเสร็จปั๊บ เราก็กด Capture หน้าจอครับ ตามหลักการ Capture หน้าจอ แชร์ ไปที่ RawBT ครับ RawBT มันก็จะปริ้นออกมา ให้เราเลย แต่ว่า ตัวมันเล็กมากเลยครับ การที่มันจะแคปหน้าจอเนี่ย แล้วตัวอักษรเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ อยู่ที่เราตั้งฟอนต์บนหน้าจอด้วยนะ แต่อันนี้เป็นการใช้งานตัว C4 ที่เป็นแบบกลางหน้าจอ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าถ้าผม พับหน้าจอเล็กลงแล้วสั่งปริ้นใหม่อีกรอบ มันจะเล็กหรือมันจะน้อย มันจะเล็กหรือมันจะใหญ่ โอเค ผมลองออเดอร์เดิม สักออเดอร์หนึ่ง อันนี้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ ตามหลักการเลย แคปหน้าจอ แชร์ ไปที่ RawBT จะเห็นคร่าวๆนะครับว่าไซส์ตัวอักษรเนี่ย มันใหญ่กว่าบิลเมื่อกี้มากเลย แต่มันก็จะมีข้อสังเกตนิดนึงครับ คือโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะใช้คนละยี่ห้อ ความละเอียดหน้าจอไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ Android version ก็อาจจะไม่เท่ากัน ฉะนั้นเนี่ยในการปริ้นฟอนต์ออกมาเนี่ยมันก็ จะเล็กจะน้อยไม่เท่ากัน ฉะนั้นเราต้องใช้การปรับแต่งระบบนิดนึงนะครับ จากตัวอย่างนะครับ เราจะสามารถสร้างปรินเตอร์ POS ได้ด้วยงบประมาณเพียง 600 บาทนะครับ เราซื้อฮาร์ดไดรฟ์เพิ่มเพียงแค่ตัวเดียวนะ จริงๆแล้วเนี่ยในท้องตลาดมีเครื่อง POS printer ขายนะ ราคาก็พอใช้ได้เลยนะครับ แลกกับความสะดวกสบาย แต่ทีนี้เนี่ยในเมื่อเรามีอุปกรณ์แล้ว เราเพิ่มกันอีกนิดหน่อยนะครับ เราก็สามารถที่จะมีอุปกรณ์ใช้งานทำให้ทำงานสะดวกขึ้นเพิ่มเติมเยอะเลยนะครับ ยังไงผมฝากกด Like กด Share กด Subscribe นะครับของช่องไว้ด้วยเพื่อมี trick และเทคนิคดีๆ มานำเสนอจะได้ติดตามไม่พลาดข่าวสารกันครับผม ขอบคุณครับ